ก้อนเมฆเถ้าถ่านที่ลุกโชนบดบังดวงอาทิตย์ พื้นดินสั่นสะเทือน ผู้คนต่างวิ่งหนีไปคนละทิศทาง ภูเขาไฟระเบิดเริ่มต้นขึ้น และมันเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เมืองชายฝั่งเล็กๆที่มีแสงแดดจ้ากำลังเผชิญกับหนึ่งในภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ร้ายแรงที่สุด พื้นที่จะเต็มไปด้วยเถ้าถ่าน ลาวาจะทะลักออกมาจากปากภูเขาไฟ และภายในไม่กี่ชั่วโมง เมืองโบราณปอมเปอีก็จะ เดี๋ยวก่อน ผู้คนต่างขึ้นรถแล้วขับออกไป ที่นี่ไม่ใช่ปอมเปอี แต่มันคือเมืองสมัยใหม่ หา เป็นไปได้ไหมที่ทุกวันนี้เมืองจะถูกฝังระหว่างเกิดการปะทุ โชคร้ายที่ต้องตอบว่าได้ ยินดีต้อนรับสู่มอนเซรัส หรือที่เรียกกันว่าปอมเปอีแห่งแคริบเบียน มอนเซรัสไม่ใช่เมือง นี่คือดินแดนโพ้นทะเลของอังกฤษในเลสเซอร์แอนทิลิส ซึ่งเป็นหนึ่งในหมู่เกาะแคริบเบียน มีภูเขาไฟซูฟรียาฮิลที่เคยเปลี่ยนชีวิตผู้คนในเมืองหลวงพรีมัสให้กลายเป็นฝันร้าย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แต่ที่นี่คือสถานที่แบบไหน และทำไมผู้คนถึงอาศัยอยู่ที่นี่ พื้นที่มอนเซรัสไม่ได้ใหญ่โตอะไรนัก มันมีขนาดเล็กกว่าพื้นที่ชิคาโกประมาณ หก เท่า และไม่มีผู้คนอยู่อาศัยที่นี่มากนัก ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ประชากรของมอนเซรัสอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ถึงแม้ว่าจะไม่มาก แต่เกาะแห่งนี้ก็รวบรวมวัฒนธรรมที่หลากหลายไว้ด้วยกัน เนื่องจากเป็นที่อยู่อาศัยของชาวไอริช ชาวแอฟริกัน และชนพื้นเมือง มอนเซรัสเป็นหนึ่งในเกาะภูเขาไฟที่อายุน้อยที่สุดในเลสเซอร์แอนทิลิส ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ภูเขาไฟซูฟรียาฮิลได้ปะทุขึ้นที่นี่ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด หลายปีผ่านไป ผู้คนไม่ได้กังวลเกี่ยวกับการปะทุครั้งใหม่นี้ พวกเขาได้พักผ่อน ทำงาน สนุกสนาน และล่องเรือไปยังเกาะอื่นๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ดำเนินต่อเนื่องมาประมาณ สามร้อย ปี จากนั้นชีวิตอันเงียบสงบตรงพื้นที่สวงสวรรค์ก็สิ้นสุดลง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แผ่นดินไหวได้เริ่มต้นขึ้น ต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือน และนำไปสู่การปะทุอย่างรุนแรงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่ภัยพิบัติที่แท้จริงเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นบนซูฟรียาฮิล ที่ระดับความสูงประมาณ เก้าร้อยสิบห้า เมตร ภูเขาไฟเริ่มพ่นเถ้าถ่าน หิน และก๊าซร้อนออกมา ทำให้ความร้อนภายในที่เดือดพล่านถูกปลดปล่อย ซึ่งลงมาอย่างรวดเร็วตามทางลาดชัน ชาวบ้านต่างหวาดกลัว ประชาชนบางส่วนได้อพยพออกจากเกาะไปแล้วในตอนนั้น พวกเขาต้องออกจากบ้านและล่องเรือออกไป แต่ชาวบ้านบางส่วนก็ยังคงอยู่และไม่รอดชีวิต กระแสไพโรคลาสติกได้ทำลายอาคาร ถนน และทางหลายแห่ง เผื่อคุณไม่เคยได้ยิน กระแสไพโรคลาสติกเป็นส่วนผสมที่ข้นและหนาแน่นของเถ้าภูเขาไฟ ลาวา และก๊าซร้อน ประหนึ่งมวลไฟลุกโชนที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง มันเผาไหม้และทำลายทุกสิ่งที่ขวางทาง ในวันนั้น กระแสไพโรคลาสติกกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีอุณหภูมิสูงถึงประมาณ แปดร้อย องศาเซลเซียส ลองนึกภาพน้ำเดือดสิ ร้อนมากใช่ไหม อุณหภูมิของกระแสไพโรคลาสติกนั้นสูงกว่านั้นเกือบเจ็ดเท่า ชาวเกาะส่วนหนึ่งอพยพไปยังส่วนเหนือ และอีกส่วนหนึ่งอพยพไปยังเกาะใกล้เคียง นับแต่นั้นมา พลีมัสก็กลายเป็นเมืองร้าง ด้วยแมกมาที่แข็งตัว คุณจะเห็นอาคารที่ดูเหมือนจมลงในพื้นดินบางส่วนหรือติดอยู่ในพื้นผิว ถนนหนทางถูกทิ้งร้าง และถูกปกคลุมด้วยมวลภูเขาไฟหนา หลังการปะทุมีผู้คนอาศัยอยู่บนเกาะเพียง หนึ่งพัน คน ปัจจุบันมีผู้คนอยู่อาศัยที่นั่นประมาณ สี่พันห้าร้อย คน ซึ่งทั้งหมดอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยทางตอนเหนือ ส่วนทางตอนใต้ของเกาะปัจจุบันเรียกว่าเขตห้ามเข้า แบ่งออกเป็น ห้า ส่วน ได้แก่ A B C F และ V ซึ่งเป็นพื้นที่อันตรายที่สุด ทำไมจึงอันตราย ก็เพราะภูเขาไฟยังตื่นตัวอยู่ มันพ่นเถ้าถ่านออกมาเป็นระยะระยะ มันสามารถปะทุด้วยพลังทำลายล้างได้ทุกเมื่อ แต่นั่นก็ไม่สามารถหยุดคนที่แสวงหาความตื่นเต้นเร้าใจได้ มอนเซอรัสดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่ชอบเดินเล่นในพื้นที่อันงดงามใกล้กับภูเขาไฟที่ยังตื่นตัวอยู่ แถมยังมีคนหลงไหลเมืองร้างแห่งนี้ด้วย หลังคาบ้าน ยอดแหลม และซากหอนาฬิกาที่โผล่พ้นลาวาที่แข็งตัว หน้าต่างที่แตก ผ้าม่านขาดขาด และโรงแรมเก่าทรุดโทรมดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก คุณสามารถเพลิดเพลินกับทัศนียภาพของเขตร้อนที่สวยงามทางตอนเหนือของเกาะ และเห็นความพินาศทางตอนใต้ของเกาะ ชาวบ้านส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างแข็งขัน และโฆษณาบ้านของพวกเขาว่าเป็นปอมเปอีแห่งแคริบเบียน คุณอยากมาเที่ยวที่นี่ไหม การอาศัยอยู่ใกล้ภูเขาไฟนั้นค่อนข้างเสี่ยง แต่การอาศัยอยู่ภายในภูเขาไฟล่ะ ราว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรทางตอนใต้ของโตเกียว มีเกาะอาโอกาชิมะที่สวยงาม ซึ่งส่วนใหญ่ถูกกินด้วยภูเขาไฟที่ยังตื่นตัวอยู่ แต่ผู้คนจะอาศัยอยู่ภายในภูเขาไฟได้ยังไงโดยไม่หวาดกลัว คำตอบนั้นง่ายมาก สถานที่แห่งนี้สวยงามเกินไป นอกจากนี้ การปะทุครั้งใหญ่ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นที่นั่นในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด ผู้คนไม่ได้อาศัยอยู่ภายในปล่องภูเขาไฟโดยตรง นั่นคงจะมากเกินไปหน่อย มีชุมชนเล็กๆตั้งอยู่ภายในกำแพงด้านนอกของปล่องภูเขาไฟ ห่างไกลจากพลังงานความร้อนใต้พิภพ และค่อนข้างไกลจากยอดภูเขาไฟ แต่ที่นี่ก็ยังเป็นสถานที่สุดโต่งเกินกว่าที่จะเรียกว่าบ้านได้ ประชากรบนเกาะมีประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน และพวกเขาไม่ยอมไปที่ไหน ที่นี่คุณจะพบร้านค้าเพียงร้านเดียว ที่ทำการไปรษณีย์แห่งหนึ่ง พื้นที่ตั้งแคมป์ฟรี เกสต์เฮาส์สองสามหลัง และบาร์สามแห่ง ฟังดูน่าอยู่ทีเดียวเมื่อพิจารณาว่าทั้งหมดนี้ตั้งอยู่ตรงพื้นที่เขียวขจี แต่ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า สวรรค์แห่งนี้มีลักษณะคล้ายกับเมืองปอมเปอีในช่วงที่เกิดภัยพิบัติตามเรื่องเล่าและบันทึกที่ยังหลงเหลืออยู่ แผ่นดินไหวครั้งแรกเกิดขึ้นประมาณวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนถึงภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้น ในเวลานั้นมีผู้อยู่อาศัยบนเกาะอาโอกาชิมะ สามร้อยยี่สิบเจ็ด คน ไม่ทราบแน่ชัดว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับแผ่นดินไหวขนาดเล็กครั้งนั้นหรือไม่ แต่พวกเขาก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างสงบสุขต่อไปอีกไม่กี่สัปดาห์ภัยพิบัติเกี่ยวกับภูเขาไฟรุนแรงขึ้น ภัยพิบัติครั้งนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นการอพยพออกจากเกาะจึงเริ่มต้นขึ้นในวันที่ สี่ มิถุนายน แต่น่าเสียดายที่สายเกินไป เกิดแผ่นดินไหว เกิดเสียงดังน่ากลัว และธารลาวาร้อนปกคลุมต้นไม้ ถนน และบ้านเรือน ในวันนั้นหลายคนไม่รอดชีวิต ถึงกระนั้นลูกหลานของผู้ที่หลบหนีออกจากเกาะในวันนั้นก็ยังคงอาศัยอยู่ที่เกาะอาโอกาชิมะ พวกเขาไม่กลัวการปะทุครั้งใหม่หรอ พวกเขามองสถานการณ์นี้ต่างออกไป ไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งธรรมชาติได้ ดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์ที่จะต่อต้าน และหากไม่มีการปะทุ มันคงจะดีกว่าถ้าได้ดื่มด่ำกับทัศนียภาพอันงดงามและผ่อนคลายบนเกาะ ที่นั่นมีคนอาศัยอยู่น้อย และแทบจะไม่มีสถานบันเทิงในเมือง แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็ยังหาสิ่งอื่นทำได้ ในช่วงบ่าย คุณสามารถเดินเล่นไปตามเทือกเขาเขียวขจีและเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ของทะเลฟิลิปปินส์ คุณจะรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ นกที่สวยงาม แสงแดดอบอุ่น และได้ออกแรงตลอดทริป ทั้งหมดนี้จะช่วยเติมพลังและแรงบันดาลใจให้กับคุณ คุณยังสามารถไปตกปลา ตั้งแคมป์ หรือพูดคุยกับคนท้องถิ่นได้ ในตอนกลางคืน คุณสามารถมองดูดวงดาว ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เกาะอาโอกาชิมะนั้นงดงามสมบูรณ์แบบ ห่างไกลจากแสงไฟในเมือง มีมลภาวะทางแสงในระดับต่ำ แผนที่ดาวโดยละเอียดสามารถช่วยคุณศึกษาวัตถุท้องฟ้าได้ โดยไม่ต้องใช้กล้องโทรทัศน์เลย เนื่องจากสถานที่แห่งนี้เป็นภูเขาไฟที่ยังตื่นตัวอยู่ คุณจึงสามารถพบน้ำพุร้อนใต้พิภพได้มากมาย หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่เจ๋งที่สุดและได้รับความนิยมมากที่สุดคืออาโอกาชิมะฟูเรอาอิ เป็นซาวน่าที่ใช้พลังงานจากภูเขาไฟเพื่อรักษาอุณหภูมิให้สูงในห้องอบไอน้ำ และนอกห้องยังมีช่องระบายอากาศร้อนสำหรับทำอาหารอีกด้วย ลองกินไข่เจียวจากความร้อนของภูเขาไฟดูไหม ฟังดูน่าสนใจนะ แน่นอนว่าการเดินทางมาที่นี่ค่อนข้างยาก เพราะเกาะอาโอกาชิมะเป็นเกาะที่ห่างไกลมาก ก่อนอื่นคุณต้องไปยังเกาะฮาจิโจจิมะ เกาะขนาดใหญ่กว่าที่อยู่ใกล้ที่สุด มีเที่ยวบินตรงจากโตเกียวไปยังเกาะนี้เป็นประจำ คุณยังสามารถเลือกทริปโรแมนติกขึ้นเรือเฟอร์รี่ข้ามคืนได้อีกด้วย การเดินทางจากเกาะฮาจิโจจิมะไปยังเกาะอาโอกาชิมะใช้เวลาเพียงสองชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าคุณมีเงินมากพอ คุณสามารถจ่ายค่าเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาทีก็ถึง คงไม่น่าแปลกใจถ้าคุณอยากอยู่บนเกาะนี้ตลอดไปหลังจากได้ไปเยือนครั้งแรก ชีวิตที่สงบสุขท่ามกลางธรรมชาติ กับความวุ่นวายในเมืองใหญ่ คุณจะเลือกแบบไหน แต่อย่าลืมว่าคุณสามารถรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของพื้นดินได้ทุกเมื่อ หวังว่าจะไม่มีภูเขาไฟระเบิดในเร็วๆนี้นะ